ผลการประชุม GBC นะครับหรือการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะครับซึ่งเป็นตัวแทนกลาโหมจากทั้งไทยกัมพูชา ไปประชุมกันที่ประเทศมาเลเซียนะครับ 2-3 วันนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็แถลงร่วมกัน มีข้อตกลงร่วมกันได้นะครับ ก็เป็นสัญญาณดีนะครับพูดคุยกันได้นะครับหลีกเลี่ยงสงคราม หลีกเลี่ยงความรุนแรงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณดีส่วนจะระยะยาวเป็นไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันจากข้อตกลง ที่แถลงออกมาทั้งหมด 13 ข้อ 13 แนวปฏิบัติ นะครับของการประชุมระดับ คณะกรรมการทั่วไประดับกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีกลาโหมของ ทั้งสองประเทศนะครับ ข้อที่ 1 ไล่เลียงเร็วๆคร่าวๆนะครับ 1 ยุติการใช้อาวุธทุกรูปแบบนะครับ การโจมตีต่อพลเรือนเป้าหมายพลเรือนและเป้าหมายทางทหารในทุกพื้นที่และทุกกรณี นะครับถ้าตกลงอย่างข้อหนึ่งนี่ถ้าแบบนี้ ผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในศูนย์ต่างๆนี่ก็กลับบ้านได้ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพื้นที่ที่ไว้ใจกันขนาดนี้แต่ถ้าปฏิบัติตามแบบนี้ก็ต้องว่าทุกคนกลับบ้านได้นะครับ2นะครับรักษาสถานะ การวางกำลังนะครับที่ ตั้งปัจจุบันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น เขตพื้นที่ต่างๆนะครับตาเมืองทมตา เมืองควายช่องบกอานม้า ภูมะเขือสารพัดนะครับ10 กว่าจุดที่ มีการวางกำลังไว้ก่อนจะเจรจาหยุดยิงเนี่ยก็ให้วางกำลังต่อไป นะครับ3นะครับไม่เพิ่มกำลังนอกจากวางกำลังที่ตั้งเดิมณวันที่หยุดยิงเนี่ยนะครับก็จะไม่เพิ่ม นะครับไม่เอากองหนุนเข้าไปไม่เติมวูดเข้าไปเนี่ยนะครับ และ4นะครับไม่กระทำการอันเป็นการยั่วยุส่งผลให้เกิดความตึงเครียด นะครับกรณีกิจกรรมทางทหาร ต่างๆที่เติมเข้าไปเนี่ยนะครับฝ่ายเราดูจะไม่มีเท่าไหร่แต่ว่า ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีแอบ ตัดรั้วลวดหนามอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับหลังจากมติของวันนี้นะครับ5คือไม่ใช้กำลังต่อพลเรือนหรือเป้าหมายพลเรือนในทุกกรณีอันนี้ก็ขอให้จริงนะครับ6การปฏิบัติตามอนุสัญญาเจนีวานี่เป็นเรื่องของการ ปฏิบัติต่อตัวเชลยนะครับเช่นการ ดูแลรักษานะครับการส่งตัวผู้บาดเจ็บกลับประเทศและทำนองนั้นนะครับ7กรณีมีความขัดแย้งด้วยอาวุธทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งสองฝ่ายจะต้องหารือกันในระดับปฏิบัติ พูดง่ายๆคือว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ย ต้อง ไม่ขยายผลหรือไม่ กลายเป็นสวนกัน ยิงใส่กันนะครับจะต้อง มีกลไกระดับปฏิบัติเนี่ยเข้ามาดูข้อเท็จจริงแล้วก็หาทางแก้ปัญหา นะครับที่ไม่เกิดสงครามนะครับ 8 เห็นชอบเพื่อให้ เรื่องของการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเนี่ยระดับ2ประเทศเนี่ยทุกกองทัพเนี่ยมันจะมีการสื่อสารตลอดยกเว้นใน แม้แต่ในช่วงสงครามจริงๆเนี่ยมันก็จะมีการสื่อสารตลอดเวลานะครับ ก็รักษากลไกสื่อสารแบบนี้ต่อไปนะครับ9นะครับ งดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือ fake news ทั้งหลายเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่ามันจะทำได้จริงไหม10 ทั้งสองฝ่ายต้องดำเนินการตามผลหารือหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่วันที่ 8 กค.นะครับซึ่ง จะมีผู้สังเกตการณ์จาก กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนนำโดยมาเลเซียเข้ามาดู นะครับพูดง่ายๆคือว่ามันไม่ใช่แค่2ประเทศตกลงกันทั้งหมดที่ว่ามา10กว่าข้อเนี่ยนะครับมันต้องมีตัวแทนจาก หลายๆประเทศในอาเซียนเนี่ยเข้าไปดู ในพื้นที่ในหน้างานจริงว่ามีการ แอบบิดพลิ้วอะไรหรือเปล่านะครับเห็นชอบให้ข้อ 11 เห็นชอบให้ RBC นะครับนี่เป็นระดับทหารในพื้นที่เนี่ยนะครับดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงโดยมีคณะผู้แทนจากกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าไปนะครับ12 คือในระหว่างจัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยนะครับที่มีมาเลเซียผู้นำจะใช้กลไกคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวไปก่อนนะครับและ 13 ก็คือการจัดให้มีการประชุม GBC ต่อเนื่องไปอีกซึ่งครั้งหน้ายังไม่รู้จะประชุมที่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ผมคิดว่าถ้าทุกฝ่าย รับเงื่อนไขนี้และก็ตรงไปตรงมาซึ่งก็ต้องไปดูนะครับในระดับปฏิบัติจริงๆว่าทั้ง13ข้อที่เป็นข้อตกลงเนี่ยนะครับการปฏิบัติจริงเนี่ย มันตรงไปตรงมาแล้วก็มีการบิดพลิ้ว กันไหมนะครับแล้วก็ การใช้ประเทศที่3ที่4นะครับซึ่งเน้นไปที่กลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย เข้ามาตรวจการ มาเป็นฝ่ายสังเกตการณ์ในพื้นที่ด้วยคือต้องลงพื้นที่จริงเนี่ย อันนี้ผมว่าดีนะครับในแง่ของการใช้กลไกอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยเพราะว่าถ้าไปใช้กลไกมหาอำนาจ ไปใช้กลไก UN ซึ่งอาจจะไกลไปบางทีเนี่ยมันอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยระดับอาเซียนถ้าไม่ขยายวงไปไกลเนี่ย ให้เป็นโจทย์ระดับอาเซียนช่วยกันคิดช่วยกันแก้หาทางออกร่วมกันมันก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เรา อาจจะวางใจได้กว่า ถ้าใช้มหาอำนาจเข้ามาเพราะอย่าลืมนะครับว่าภูมิภาคนี้อย่างที่ผม เคยพูดในรายการหลายครั้งว่าภูมิภาคนี้มันเป็นไข่แดงของ สงครามการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ นะครับหรือ geopolitics war เนี่ยนะครับซึ่งแข่งขันกันรุนแรงมาก เราจะเห็นชัดใช่ไหมครับหลังเหตุการณ์หยุดยิงเนี่ย นะครับเหมือนจะคุยกันได้แล้วเบื้องต้นเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่เราเห็นการขยับตัวของมหาอำนาจทั้งอเมริกาทั้งจีน ซึ่งไม่รู้ใครเป็นใครแหละเราจะบอกว่าเรา อเมริกาข้างเราจีนข้างเราหรืออเมริกาอยู่กับกัมพูชากัมพูชาทิ้งจีน อย่าเพิ่งไปสรุปนะครับเพราะว่า การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันมี ความซับซ้อนยิ่งมันมีประเด็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสงครามภาษีเข้ามาภาษีทรัมป์เนี่ย มันกลายเป็นโจทย์ใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมและซับซ้อนมากขึ้นนะครับฉะนั้น เราต้องตั้งหลักคิดเรื่องนี้ให้ชัดนะครับว่าเราจะไม่ตกเป็น ตัวแทนของมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง เพื่อไปทำสงครามกับเพื่อนบ้านหรือในภูมิภาคอย่างไรต้องระวัง นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายการต่างประเทศเราต้องถอดรหัส สงครามระดับโลกให้ได้ถอดรหัสความขัดแย้งที่ มีทั้งมิติทางภูมิรัฐศาสตร์มิติทางภูมิเศรษฐศาสตร์หรือทางเศรษฐกิจด้วยเนี่ยให้ออกให้ชัด นะครับถ้าชัดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถวาง position หรือวางตำแหน่งแห่งที่ของเราใน ประชาคมโลกได้ชัดขึ้นแล้วก็ถูกที่ถูกทางไม่ขึ้นมากขึ้น นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราไม่อาจห้ามมหาอำนาจ นะครับมือที่2ที่3ที่4อะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาเข้ามาแสวงหาประโยชน์เราห้ามไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าการขยายตัวของมหาอำนาจเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องขยาย บารมีขยายเครือข่ายขุมกำลังทางเศรษฐกิจการทหารเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่าประเทศที่ตกเป็นเป้าอย่างเราหรือกัมพูชาเนี่ยต้องคิดมากแล้วล่ะนะครับว่า เราจะ balance การ balance ด้วยยุทธการแบบเดิมทั้งปีกจีนอเมริกาที่เราเล่นบท balance มาตลอดเนี่ย วันนี้ก็ต้องถามว่าสูตรเดิมเนี่ยมันยังใช้ได้ไหมเพราะว่าเรากำลังจะเหมือนถูกบีบให้เลือกอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า ยุทธการในการ balance สองขั้วอำนาจเนี่ยปีนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผล เราจะถูกบีบมากขึ้นแล้วถ้าเราต้องรักษาดุลเพื่อ balance เนี่ย มีอะไรเราต้องแลกไหม เราต้องจัดให้เขาไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและก็ยังเป็นโจทย์ที่ คงไม่ใช่แค่หน้าที่ของกองทัพหรือฝ่ายความมั่นคงเท่านั้นนะครับ นักวิชาการ นักการเมืองเองเนี่ยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อาจจะเป็นกลายเป็น การบ้านเป็นวิชาพื้นฐานของผู้แทน ของ นักการเมืองในสภาเลยแหละว่าเราจะตีความทำความเข้าใจ ปรากฏการณ์แบบนี้อย่างไรเพื่อให้นโยบาย นะครับของพรรคการเมืองของรัฐบาลเนี่ยมันเท่าทันโลกที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว การหาเสียงเลือกตั้งต่อไปนี้เรื่องนี้อาจจะถูกหยิบมาพูดกันมากขึ้นก็ได้ นะครับกระทรวงการต่างประเทศอาจจะกลายเป็นกระทรวงที่ต้องใช้คนมีความรู้ความสามารถมีทรัพยากรมากกว่านี้ กลายเป็นเกรด A ขึ้นมา ก็ได้นะครับซึ่ง อันนี้ก็คงต้องดูกันยาวๆนะครับว่ารัฐบาลไทยเตรียมพร้อมเรื่องนี้อย่างไร นะครับโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงหรือระเบียบโลกใหม่ ในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์มีความผันผวนและก็ คาดไม่ถึงแบบที่เป็นอยู่นะครับ